สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นของชาวราศีมิถุนนะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง หมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง หมวยอัดทั้งหมดสองคลิปด้วยเสื้อตัวนี้ แล้วก็อีกหนึ่งคลิป TikTok ไม่มีเสียงหมดเลย ต้องมานั่งอัดใหม่นะคะ ได้เริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ขอเริ่มด้วยความรวดเร็วนะคะ เพราะว่าหมวยหิวข้าวมากแล้ว ตอนนี้ สองสามทุ่มแล้วยังไม่ได้ทานข้าวเย็นลืมค่ะ ใดๆก่อนก็ลืมกินข้าวก่อนจ้ะ เดี๋ยวต้องเรียกออกไปทำธุระด้วยนะคะ ก็เริ่มค่ะ การงานค่ะ มิถุน ห้าไม้เท้าค่ะ เด็กถือเหรียญค่ะ ห้าเหรียญค่ะ แปดไม้เท้าค่ะ สองเหรียญค่ะ จิไฮราแฟนนะคะ ก็คุณมีความสับสนแล้วก็นึกคิดในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รายได้ของคุณนะมันช่างน้อยนิดเหลือเกินนะคะ ตอนนี้เหมือนแบบอยากได้รับความช่วยเหลือเจือจุนในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แต่คุณนะมีความพุ่งทะยานตั้งหน้าตั้งตาทำในเรื่องของงานมากพอสมควรนะคะ เพื่อที่จะเก็บหอมรอมริบนะคะ มีเงินไว้เยอะๆนะคะ คุณก็เหมือนแบบว่า เป็นคนที่ใช้ศาสตร์นะคะ ข่มจิตข่มใจและใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ในเรื่องของการงานนะคะ สู้ต่อไปนะคะ ก็มาหัวข้อต่อมา หัวข้อของการเงินนะคะ การเงินนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มค่ะ หกเหรียญ จะได้มีโชคลาภนะคะ ในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ ซื้อหวยรวยเบอร์ได้เลยจ้ะ The Magician นะคะ สองเหรียญค่ะ แปดเหรียญนะคะ The Sun โอเค มีการช่วยเหลือเจือจุนนะคะ แล้วก็ support ในเรื่องของคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคุณจะมีโชคลาภเนี่ยแหละ จักรวาลนะจะเวียนวงล้อให้คุณนะได้โชคลาภนะคะ ด้วยความรู้ความสามารถของคุณนะคะ ในตัวตนของคุณเป็น The Magician คุณสามารถหาเงินได้หลายช่องทางอยู่แล้วนะคะ เสกได้ค่ะ คุณไม่กลัวเลยว่าคุณจะไม่มีเงิน คุณมีเงินนะคะ คุณหาได้อยู่แล้ว คุณมั่นใจในตัวตนของคุณเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เร็วๆนี้นะคะจะ มีการวางแผนจะเอาเงินไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่คุณน่ะขอก้มหน้าก้มตาเก็บเงินทำงานก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะยังไม่ข้องแวะกับสิ่งใดที่เข้ามานะคะ ก็ยังอยากทำงานหาเงินอยู่นะคะ แล้วก็คุณเชื่อเถอะการเงินคุณนะจึงรุ่งโรจน์รุ่งเรืองในเดือนนี้อย่างแน่นอนนะคะมาหัวข้อสุดท้ายหัวข้อของความรักนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ เริ่มค่ะ สี่เหรียญ The Magician นะคะ Temperance ค่ะ Death สิบเหรียญ ใต้สำรับเป็น The Hermit โอเค คุณเลือกกอดเก็บความรักไว้อยู่ และ The Magician คุณสามารถพูดคุยได้กับคนรักแม้ว่าตอนนี้คุณน่ะจะมีอารมณ์ที่เหมือนแบบจบกันไปนานแล้ว คุยกันไปนานแล้ว แต่ก็ยังยัง control ความรู้สึกนึกคิดของตัวเองได้อยู่ว่าเราอะควรที่จะเป็นเพื่อนกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณน่ะอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ แม้ว่าเขาจะมาหยิบยื่นความรักให้ แล้วก็ความปรารถนาดีให้กลับมาขอคืนดีก็ตามทีนะคะ คุณเหมือนแบบว่า ก็ยังมีความหวังกับคนคนนี้แหละที่จะสร้างครอบครัวอยู่กันด้วย มีความสุขนะคะ สร้างเงินทอง สร้างรายได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเนี่ยแหละ แต่คุณก็เหมือนแบบว่าขออยู่เงียบๆคนเดียวก่อนในเรื่องของความรักนะคะ อืม อยากอยู่สันโดษก่อนนะคะ ประมาณนี้อยากอยู่ก่อนใช้ความคิดกับตัวเองอยู่นะคะมา Romance Angel จะบอกอะไรบ้างนะคะ ในเรื่องของความรัก เริ่มค่ะ คุณมีการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ในเรื่องของความรัก Chemistry ค่ะ Retreat Deception Calling in your soulmate นะคะ ใต้สำรับเป็น Keep an open mind ค่ะ ก็ energy คนเก่ากลับมาขอคืนดีสูงมาก มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็มีการจับผิดกันได้แหละ แล้วก็คุณก็ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยว่าอยากได้เจอรักแท้สักทีประมาณนี้นะคะ เขาว่าจะกลับมาทำอะไรให้มันดีขึ้นก็แล้วแต่คุณเลยว่าจะเลือกโอกาส ให้เขาไหมนะคะ ก็ลองเปิดใจดูเขาแนะนำว่าให้คุณนะ keep an open mind รอดูนะคะว่าเขาจะมีเหตุผลอะไรเข้ามาอธิบายให้คุณฟังเนาะ มาดูกันเลยดีกว่านะ ว่าคำตอบของนางฟ้าเนี่ยจะชี้แนะอะไรให้คุณบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักนะ Unlikely ค่ะ Remain positive นะคะ เดี๋ยวก่อน There something better ค่ะ Trust Don't stop ค่ะ สิ่งที่ไม่ชอบพูดคุยไปเลยนะคะ ถ้าเขาวนกลับมาขอคืนดีเนาะ แล้วก็ขอให้มันคุยในเรื่องของบวกบวกสิบแปดบวกก็ได้อ่ะ everything นะคะ ขอให้แบบ ไม่ทะเลาะกัน ไม่ลบ ลาฟากฟันกันนะคะ แล้วก็ขอให้คุณน่ะหยุดความคิดตัวเองและการพูดของตัวเองก่อน แล้วก็รับฟังเขานะคะ นะ เพราะว่าเขาจะมาบอกว่ามันไม่มีอะไร ขอให้คุณเชื่อใจเขา ทุกอย่างมันมีเหตุผลที่เขาทำไปอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ ไปต่อได้ เขาบอกว่า don't stop ไปต่อได้ค่ะ ความรักครั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณว่าจะ say yes หรือว่าไม่เอานะจ๊ะ มาดูกันเลยนะ <coughs> ว่าราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีผลกับชาวราศีมิถุนบ้างนะคะ Aries ค่ะ ราศีกุม Cancer ค่ะ ราศีกรกฎ Capricorn นะคะ ราศีมังกรนะคะ ก็มีทั้งชาวกุม ชาวกรกฎ ชาวมังกรนะคะ ธาตุลม ธาตุน้ำ ธาตุดินนะคะ ไม่มีธาตุไฟนะคะ ขอจบชาวราศีมิถุนแต่เพียงเท่านี้นะคะ หมวยดูเป็นแบบ general reading นะคะ ดูแบบโดยรวมทั่วไป อาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับชาวราศีมิถุนบางท่านนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูแม่นยำเจาะลึกจริงๆนะคะ ก็ทักไลน์ ไอ ดี หมวยมาได้นะคะ ที่สำคัญช่อง YouTube อย่าดูเพียงอย่างเดียวนะคะ มากดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะมาแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะ จะได้มี pop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะคะ ว่ามูเต Tarot by หมวยหมวยมาแล้วนะคะ ก็ TikTok เร็วๆนี้หมวยจะโพสต์เป็นข้อความแท็กนะคะ ทุกช่องทางเลยนะคะว่าหมวยจะไลฟ์สดวันและเวลานี้สำหรับ ห้าถึงสิบ ท่านแรกที่เข้ามาดูนะคะ หมวยจะพูดคุยเหมือนวิดีโอคอลกันเลยนะคะ ให้ท่านละหนึ่งคำถามฟรีนะคะ ก็สุดท้ายแล้วชาวราศีเมถุนนะคะ ใช้เวลาคิดไตร่ตรองในเรื่องความรักกับตัวเองให้มากๆนะคะ ยังเพิ่งด่วนตัดสินใจถ้าเรายัง เอ่อ เคเนจี balance อารมณ์ไม่ ไม่โอเคนะคะ อย่าเพิ่งด่วนต่อไปเนาะ ก็ cheer up ค่ะ ความรักสร้างโลกนะคะ บ๊ายบาย